ที่มีการใช้งานที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน กระทัดรัด น้ำหนักเบาในทุกพื้นที่ใช้งาน กำลังวัตต์ใหม่สูงถึง 100 วัตต์ ทำความร้อนได้เร็วขึ้นในการบัดกรี จบงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น ใช้งานง่ายปรับแต่งได้ตามต้องการ มีทั้งระบบชดเชยค่าอุณหภูมิอัตโนมัติ และระบบรับส่งข้อมูลอุณหภูมิแบบอินฟราเรดผ่านเครื่องวัดอุณหภูมิ อีกทั้งยังสามารถสั่งการผ่านโปรแกรมซอฟต์แวร์ได้ พร้อมยกเครื่องสายการผลิตครั้งใหม่อีกระดับ กับเครื่องบัดกรีรุ่นใหม่อย่าง FX 971 ขนาด 100 วัตต์ ที่มีด้ามหัวแร้งให้เลือกใช้งานถึง 8 รุ่น และเครื่องบัดกรีรุ่นใหม่ 2 พอร์ตการเชื่อมต่อหัวแร้งอย่าง FX 972 ขนาด